ช่องทำไปทั่วลูกอีสานวันนี้นำเสนอ วิธีการผสมน้ำหมักขี้หมูชีวภาพ EP 2 วันนี้จะใช้น้ำขี้หมู 7 ลิตรค่ะ เปิดน้ำใส่ถังใส่น้ำเปล่า 120 ลิตรค่ะ นำน้ำขี้หมูที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงในถังที่เราใส่น้ำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
เนี่ยอย่างน้อยผมว่า15-16ไร่แน่นอน
ไหนนะ นี่นะ
หลังจากนั้นเราจะผสมสารจับใบชนิดผงค่ะจะใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่ผู้ใช้เลยค่ะ
เดี๋ยว
ใส่สารจับใบชนิดผงลงไป หลังจากนั้นนำน้ำขี้หมูมาผสมใส่ลงไป1ถังแล้วคนให้เข้ากันและเทใส่น้ำขี้หมูที่ผสมน้ำไว้แล้วค่ะ หลังจากนั้นจะใส่สารจับใบชนิดน้ำค่ะ สามารถเลือกซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไป นำสารจับใบชนิดน้ำมาผสมกับน้ำขี้หมูที่เราได้ผสมกับน้ำเปล่าไว้แล้ว ใส่สารจับใบชนิดน้ำ 1-2 ฝาค่ะ หลังจากที่ใส่สารจับใบชนิดน้ำลงในน้ำขี้หมูแล้วให้คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อคนเข้ากันแล้ว ตักน้ำขี้หมูใส่ฝักบัวเพื่อสะดวกแก่การเทใส่โดรนค่ะ นำน้ำขี้หมูที่เทใส่ฝักบัวมาเทใส่โดรน ก่อนเทใส่นำผ้าขาวมากอง ขณะที่เทจะทำให้ไม่มีเศษตะกอน การที่ใช้โดรนจะทำให้ฉีดเสร็จไว แต่ถ้าหากใครมีถังฉีดยาก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ นำผ้าขาวออกปิดฝาให้สนิท หลังจากนั้นเราจะไปเริ่มฉีดกันเลยค่ะ เราจะฉีดทุก 20 วันต่อครั้ง จนมันเราอายุถึง 6-7 เดือนค่ะ คลิปต่อไปเราจะมาดูความแตกต่างจากการที่เราฉีดน้ำหมักกันนะคะ ว่าหัวมันจะเป็นอย่างไร หากชอบคลิปของช่องทำไปทั่วลูกอีสาน ฝากกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ